สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอ อุปกรณ์เสริมในการติดตั้งรถนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับผม เจ้าตัวเซ็นเซอร์ถอยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น mitsubishi triton ตัวใหม่นะครับ เป็นตัว ตัวแคปนะครับตัวนี้ ตัวท็อปสุดนะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์หลังไม่มีมาให้นะครับ ก็จะมาติดเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับ สำหรับรถคันนี้ก็เพื่อนบ้านก็ใกล้ๆกันนะครับ มาให้ติดให้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับ นำมาให้ติดตั้งนะครับ จะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะติดตั้งยังไงนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ที่เราจะติดตั้งก็ไม่มีไม่เยอะนะครับ เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เราก็สั่งซื้อได้นะครับ หรือจะไปซื้อที่ร้านก็ได้นะครับ ก็มีขายทั่วไป ก็เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ให้เราเลือก มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แล้วแต่เกรดและแต่รุ่นนะครับผม ส่วนในครั้งนี้ผมจะเอารุ่นที่ติดตั้งทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เซ็นเซอร์ติดทั้งหมด สี่ จุดนะครับผม จะได้ จับระยะได้เยอะและมุมการจับได้เยอะกว้างขึ้นนะครับ
No, sir!
เราก็ปูเสื่อกันรอเลยครับสำหรับการติดตั้งครั้งนี้
Dude, crap!
ส่วนการเลือกสีของเจ้าตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีหลายสีนะครับ สมมุติว่าแล้วแต่รุ่นรถนะครับ อย่างถ้าเกิดเราจะติด Mitsubishi เนี่ย ส่วนใหญ่จะติดอยู่มุมเดิม standard นะครับ ที่เขาติดมาจากศูนย์ก็จะเป็น สี่ จุดนะครับ จะเป็นจุด อ่าขอบสีดำกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะมีจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ จุดตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ก็อีกข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองจุดนี่นะครับ ก็จะได้สี่จุดพอดีนะครับ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมุมมันจะกว้างนะครับ แนะนำให้ติดสี่จุดดีกว่านะครับ เผื่อ มีเด็กเดินมา หรือมีแมวมีหมามีสุนัขนะครับผม เดินมา เราก็เซ็นเซอร์ก็จะเตือนนะครับ ทำให้จับระยะได้ทั่วถึงนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมีมาให้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อยู่สี่ตัวนะครับ เป็นผมก็เลือกเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเจ้ามิซูตัวนี้ต้องติดสีดำนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวบล็อก control มานะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สำหรับบล็อก control ก็จะมีจุดต่ออยู่ทั้งหมด อ่าอยู่ หก จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็น สายของ power นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแดงกับ ดำนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นขั้วบวกก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ขั้วลบเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นมอนิเตอร์นะครับ ชุดนี้ มอนิเตอร์ก็เอาไว้สำหรับ อ่าต่อตัวนี้นะครับ จอที่เราจะต่อไปหน้ารถนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกระยะซ้ายขวานะครับว่า ตำแหน่งจะถึงจะชนจุดไหนถึงก่อนนะครับ จะมี สเกลของหลอด ติดสว่างให้นะครับ แล้วก็มีระยะตัวเลขตรงกลางให้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมจะมา ดูหน้าจอกันอีกทีนะครับ แล้วก็อีก สี่ จุดนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด A B C D นะครับ จุดนี้ก็ ไว้ใส่ตัวเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ ตัวนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีทุกขั้วต่อเหมือนกันนะครับ สี่ สี่ จุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับไฟเลี้ยงเนี่ย เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ไฟเลี้ยงในการต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาบวกลบไปเข้าแบตนะครับ เราต้องเอาขั้ว อ่าขั้วสีดำนะครับ ไปต่อกับกาวรถครับ เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ขั้วสีแดงเนี่ยเป็น สัญญาณไฟถอยนะครับ จากหลอดไฟถอยด้านหลังนะครับ ก็คือขั้วบวกของไฟถอยนะครับ เอามาต่อเข้ากับกล่อง เพื่อจะให้ทำงานตอนถอยนะครับ สำหรับอุปกรณ์อีกตัวนะครับที่ต้องใช้นะครับก็คือตัวฟิวส์นะครับ ตัวนี้ที่ถึงแม้ว่าไฟถอยจะมีฟิวส์อยู่แล้วนะครับ แต่เราก็สมควรจะใส่ เพิ่มจากการต่อบล็อกชุดนี้อีกตัวนะครับ เอาไว้ safety อีกชั้นนะครับ จะใส่ที่ ห้า แอมป์ก็พอนะครับ ไม่ต้องใส่ แอมป์สูงนะครับ เพราะว่า เผื่ออุปกรณ์มันช็อตตัวนี้จะได้ตัดก่อนนะครับ จะได้ไม่ไปรบกวนของฟิวส์ของรถนะครับ ฟิวส์ไฟท้ายรถก็จะได้ ฟิวส์ไฟถอยจะได้ไม่ตัดนะครับผม ก็อาจจะตัดได้ก่อน ก็มีไว้ safety ดีนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมรถทุกชนิดนะครับ แนะนำเพื่อนๆให้ ใส่ฟิวส์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราต่อตรงมาเนี่ย เกิดการช็อตขึ้นมาแล้ว ที่รถไหม้นะครับ ไฟแบตลัดวงจรนะครับ ที่ไหม้รถนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใส่ฟิวส์ในการตัด เพราะว่าเวลาเราช็อตเนี่ยรถเราจะได้ไม่เกิดความเสียหาย มากไปกว่านี้นะครับผม สำคัญเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมอุปกรณ์อีกตัวนะครับที่ใช้ก็คือ อ่าท่อร้อยสายนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีท่อ ร้อยเนี่ยก็จะมีเส้น ท่อชนิดอ่าผ่านะครับ เราจะได้ เขาผ่ามาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้ใส่สายนี้ได้นะครับ ก็ผมซื้อมาสองไซส์นะครับ จะมีไซส์สิบมิลกับ น่าจะเป็นหกมิลอีกตัวนะครับ ตัวนี้ หกมิลก็เอาไว้เดินเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ไว้เดิน main สำหรับไป สัญญาณหน้ารถนะครับผม ก็จะแถมมาให้ก็คือ เจ้าตัวฮอนซอนะครับ ตัวนี้ จะมีขนาดอยู่ที่ อ่า ยี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็เอาไว้เจาะ เจาะรูนะครับ ตัวนี้ก็ไว้ใส่สว่านแล้วเราก็เจาะรูเพื่อจะใส่เจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปติดตั้งกันนะครับ ไป mark ตำแหน่งแล้วก็ติดตั้งกันเลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูระยะในการเจาะนะครับ ผมไปวัดจากเจ้าตัวรถของผมที่ติดมาจากศูนย์นะครับผม ให้วัดจากขอบนะครับกันชนนะครับ ตัวนี้ตัวกันชนนะครับ วัดจากขอบมุมนะครับ สีดำนะครับ ครับ มองแนวตรงนะครับ แล้วก็ให้เจาะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับผมอพอถึงเราได้เจ็ดมิลระยะจากนี่มานี่แล้วครับเจ็ดมิล แล้วก็เจาะระหว่างกลางระหว่างสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ตำแหน่งของเซ็นเซอร์ อ่าตัวตัวแรกนะครับผม ในส่วนของตัวที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆวัดจากมุมขอบด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบด้านล่างแล้วอ่ะสี่เซนนะครับผม แล้วก็วัดจากขอบด้านข้างนะครับ อยู่ที่ อ่า สามจุดห้า นะครับ หรือให้อยู่ระหว่างกลางของตัวตัวนี้พอดีนะครับ ให้กะระยะให้ตรงกลางนะครับ แบ่งครึ่งก็ได้ครับ สูงจากตรงนี้มาตรงนี้สี่เซนนะครับ แล้วก็จากนี้แบ่งครึ่งระหว่างนี้พอดีนะครับ ก็จะได้ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะได้ตัวที่สามกับสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะกันดีกว่านะครับผม สำหรับเขี้ยวนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ มันก็จะล็อก ในตัวมันเองนะครับ กดได้เลยนะครับผม ตัวเซ็นเซอร์จะมีมุมบ่าด้านบนอยู่นะครับ เหมือนกับขอบที่สูงอยู่ด้านบนอยู่ขอบนะครับ ให้ตัวขอบด้านบนเนี่ยอยู่ อ่าอยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนของรถนะครับผม จะมีขอบอยู่เห็นไหมครับผม นี่ครับ จะมีสันขอบอยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆใส่แล้วก็ให้ตัว ขอบสูงนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าเจ้าโฮซอที่เราเจาะเนี่ยก็เป็นไซส์ที่เขาให้มานะครับ ก็ขนาด ยี่สิบสอง มิลก็พอดีนะครับ นี่ก็กดเข้าไปเลยนะครับ รถแต่ละคันเนี่ยความหนาของเจ้าพลาสติกกันชนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ กดให้มันแนบสนิทนะครับ เพื่อนๆหลังจากเรา ไปเดินสายด้านล่างไว้รอแล้วนะครับ เราก็จะต้องเดินสาย สัญญาณไฟถอยลงไปข้างล่างนะครับ ก็เริ่มจากสำหรับเจ้า mitsubishi triton ก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับสำหรับถอดไฟ ก็จะมีประแจเบอร์สิบก็ได้นะครับ หรือจะขันด้วยไขควงแฉกก็ได้นะครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็ถอดสายมานี่ก่อนครับ จะได้ ห้อย ไฟจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ มาดูว่าตำแหน่งของไฟถอยอยู่ไหนครับ ไฟถอยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ไฟสีขาวนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ สีเหลือง อันนี้ก็เป็นไฟเบรกนะครับ ต้องต่อให้ถูกตำแหน่งนะครับ สำหรับขั้วก็จะมีอยู่สองขั้วนะครับ คือขั้ว สีแดงนะครับ จุดนี้ แล้วก็ขั้วสีดำนะครับ เราก็ต่อไปสองเส้นเลยนะครับ จากนี้ไปจะได้ไม่ต้องไปดึงกาวจากด้านล่างนะครับ นะครับเพื่อนๆก็ตำแหน่งของไฟ ถอยนะครับ ก็จะมีเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็กาวสีดำนะครับ เราก็เอาขั้วของตัว ของกล่องนะครับ มาต่อได้เลยนะครับ เอาขั้วสีแดงครับไปจ้ำกับสีแดงของ ไฟของตัวไฟถอยนะครับ แล้วก็ขั้วที่เป็นสีดำ คาดแดงนะครับ ไปต่อกับขั้วสีดำนะครับ เพื่อนจะเอา มัดให้แน่นก็ได้ครับ ถ้าไม่มีตัวหัวแรงบัดกรีนะครับ แล้วก็มัดให้แน่นแล้วก็เทปพันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบัดกรีก็จะทำให้สายไฟมันแน่นหนามากกว่านะครับผม หรือจะใช้ท่อหดตัดก็ได้นะครับ ท่อหดใส่แล้วก็หดก็ได้ครับ แต่ว่า ผมไม่อยากตัดสายมันขาดนะครับ ก็คือเอาไปจ้ำต่อนะครับ ก็เลยใช้ใช้เทปพันสายไฟดีที่สุดนะครับ จะได้ไม่ต้องไปตัดต่อใหม่นะครับสำหรับสาย เดิมของรถนะครับ เก็บสายให้ดีนะครับผมใช้เคเบิลไทมัดก็ได้นะครับ ก็เอาเคเบิลไทมัดไว้ครับ มันจะได้เวลาดึงข้างล่างจะได้ไม่หลุดนะครับ สายจะได้ไม่ขาด เพราะว่าสายเจ้าตัวกล้องเนี่ยมันจะ สายจะเส้นเล็กหน่อย ตัวไฟเลี้ยงนะครับ หลังจากนั้นก็หลังจากนั้นก็ประกอบเจ้าตัวไฟได้เลยนะครับ สำหรับจุดนี้ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบเก็บสายด้านล่างนะครับ แล้วก็ต่อเจ้าตัวมอนิเตอร์ ของ สัญญาณเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไปที่ คอนโซลด้านหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาติดตัวมอนิเตอร์หน้ารถนะครับ ก็จะติดในส่วนของทางด้าน ขวาครับของคนขับนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่น่าจะมองเห็นได้ดีสุดนะครับผม แล้วก็เราจะเดินร้อยผ่านตรงนี้มานะครับ ขอบประตูมานะครับ ขอบประตูมาแล้วก็ อันนี้มืดเลยนะครับ อันนี้ขอบประตูแล้วก็ยาวมาที่ ตัวด้านหลังนะครับ เราก็ถอดตัวพลาสติกด้านข้างออกนะครับ แล้วก็ทำการตัวนี้จะเป็นตัว cap นะครับ เราก็จะเปิดตัว cap ออกมานะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับ ช่องสำหรับ ด้าน หลังคนขับนะครับ ก็จะมีรู ใต้ล่างนะครับ สามารถต่อขึ้นมาได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นสายกล้องที่เขาต่อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อเพิ่มขึ้นมานะครับ นะครับเพื่อนๆผมก็มาเดินสายนะครับ อันนี้ก็ทำกันจนมืดเลยนะครับผม ก็เดินสายใส่ร้อยท่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากด้านซ้ายมือนะครับ มาทางขวามือนะครับ แล้วก็นะครับมาขึ้นที่ นะครับผมนี่ก็ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับนี่ครับ แล้วก็มาขึ้นจุดเดียวกันนะครับ จุดกล่องนะครับ จุดนี้ สำหรับจุดกล่องเนี่ยผมจะไว้ด้านหลังนะครับ ที่มีคัสซีบังอยู่นะครับ กล่องอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับกล่อง นะครับ ก็มัดไว้นะครับ เพราะว่าจุดเนี้ย เวลาล้อดีดมันจะติดตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะไม่ไปโดนอุปกรณ์กล่องนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ติดมาหลายปีแล้วครับ ล้างอัดฉีดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าก็คืออันนี้เราก็กันน้ำไว้ด้วยครับเวลาน้ำกระเด็นจากล้อมานะครับ ก็เก็บสายใส่ท่อนะครับ แล้วก็มัดเก็บให้ดีนะครับ แล้วก็ส่วน ตัวนี้ก็ท่อไปด้านหน้านะครับ ที่ผมบอก อ่าใส่ท่อเรียบร้อยนะครับ ก็ไปด้านหน้า แล้วก็ไปขึ้นตรงจุด ด้านหลังคนขับนะครับ ตรงนั้นแล้วก็ไปที่หน้ารถที่ผมถ่ายไว้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณถอยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับผม อันนี้ผมใส่เกียร์ถอยแล้วนะครับ เจ้าเซ็นเซอร์มันก็จะมี บอกระยะได้ ฝั่งละสองตัวนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าระยะด้านขวามือนะครับ ระยะห่างจากวัตถุอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เมตรนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับ แต่ถ้าเราถอยใกล้ๆ มันก็จะมีเสียงเตือนติ๊ดๆนะครับ แล้วมันก็จะดัง แล้วถ้าเกิดติ๊ดค้างเนี่ย มันจะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสาม หรือประมาณหนึ่งฟุตนะครับ สามสิบ เซนก็จะชนแล้วนะครับ ก็จะบอกระยะซ้ายขวานะครับ ว่าระยะไหนมันจะถึงก่อน ก็จะมีขีดเตือนนะครับ จากเขียว ไปเหลืองแล้วก็ไปแดงนะครับ ถ้าแดงคืออันตรายแล้วนะครับผม สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ มีราคาหลักร้อยแล้วก็มีครับหลักพันก็มี แล้วแต่รุ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการนำไปใช้เกี่ยวกับการติดเซ็นเซอร์หลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสี่ตัวนะครับ แล้วก็จะได้ ไม่ต้องเสียค่าช่างนะครับ เราซื้อมาเองติดตั้งเองก็อุปกรณ์ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ เครื่องมือก็ไม่เยอะนะครับผม เพื่อนๆจะได้ประหยัดงบในการติดตั้งด้วยนะครับสำหรับ รถที่เพื่อนๆไม่มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ สำหรับถ้าคันไหนมีกล้องเนี่ยเราติดเซ็นเซอร์เสริมก็จะทำให้ อ่ามีเสียงเตือนก็จะ เผื่อเราไม่ได้มองกล้องนะครับ ก็จะปลอดภัยได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Max my car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ